กุศลแรงกล้ามหาบุญใหญ่ มหาบุญใหญ่ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมบุญใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ เป็นหนึ่งในผู้ร่วมสร้างอุโบสถหลังแรก ณ วัดเขาช่องประดู่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยจะมีพิธีวางศิลาฤกษ์ในวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เริ่มพิธีเวลา 9:09 น.เป็นต้นไป จึงขอร่วมเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน มาร่วมสร้างบุญใหญ่ครั้งนี้ร่วมกัน ขอเชิญร่วมเขียนชื่อแผ่นดวงเงิน ทอง นาค ฝากใต้ฐานศิลาฤกษ์อุโบสถ เป็นบุญกุศลหนุนชะตาแก่ตนและวงตระกูล ในโอกาสมงคลนี้ ขอถวายการต้อนรับพระธรรมวชิระสิทธาจารย์ เจ้าคุณละเอียด วัดคลองวาน เจ้าคณะภาค 15 เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถ และขอเชิญชวนร่วมออกโรงทานบารมี ในงานวางศิลาฤกษ์สร้างอุโบสถ ท่านที่เดินทางมาไม่ได้ สามารถร่วมบุญได้ที่บัญชี วัดเขาช่องประดู่ ธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี 354 4 18565 9 สามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ที่ช่องทาง Facebook วัดเขาช่องประดู่ หรือโทร 090 145 9944 091 495 4554 ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสร่วมสร้างศาสนสถานครั้งประวัติศาสตร์ ครั้งแรก ครั้งเดียว ครั้งสำคัญในชีวิต ร่วมบุญใหญ่กำไรชีวิต ณ วัดเขาช่องประดู่ วัดเขาช่องประดู่